สัญญานะคะ
เนี่ยจำได้ไหมคนที่ถูกโกง100 ล้านน่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าขอบคุณเขานะคะที่เขาไปจากเราแล้ว เราจะมีวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เขาไปจากเราถ้าเกิดเขาไม่ไปจากเราเราก็คงไม่มีวันนี้ไม่มีแรงเดินต่อ หลังนะคะจะเชิญพี่ยาไปด้วยนะคะพี่ยาจะไปไหม อยากจะเชิญ พี่ยาไปเป็นเกียรติแล้วก็ไปเป็นกำลังใจ
ไม่รู้จะได้ไปเปล่า
เป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
ถ้าสามารถไปได้นะ ให้พี่เอกไปแทนได้ไหม
ใช่เพราะว่า
ส่งเครื่องบินเจ็ตมารับครับ
ให้พี่เอกไปแทนได้ไหม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไหน คนไหนอยู่ออสเตรเลียนะ FC พี่ยานะไม่ต้องมาซื้อกับพี่ยาแล้วนะนี่เรามีตัวแทนแล้ว
ค่ะคุณมนเจ้าของร้านดูดีป้ายแดงนะคะ เป็นเจ้าของดูดีป้ายแดงก๋วยเตี๋ยวทั่วซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะแล้วก็เราก็ขายแฟรนไชส์ด้วยพี่ยาเนาะแล้วคนไหนที่อยากจะได้น้ำพริกพี่ยาทุกอย่างเลยที่เป็นของพี่ยาที่พี่ยาจัดจำหน่ายที่ในโรงงานนี้เนาะ คุณมนร้านดูดีป้ายแดงสามารถเอาไปได้ค่ะนอกจากหมูอย่างเดียวค่ะหมูไปไม่ได้นะคะหมูนำเข้าประเทศไม่ได้ค่ะ
ใช่ ขายออนไลน์ด้วยไหม
ขายออนไลน์ค่ะสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะทางเพ
เพจชื่อเพจ
จดูดีป้ายแดงนะคะค่ะสาขาแคปนะคะ พี่เป็นเจ้าของทั่วซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ
จ้ะ
ค่ะแล้วก็เลยว่าเร็วๆนี้จะเปิดร้านสาขาใหม่ดูดีขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งนะคะ
ขายอยู่แถว
ทั่ว
ที่ออสเตรเลีย
ก็ ขายที่ประเทศออสเตรเลียนะคะกำลังจะเปิดสาขาใหม่นะคะแต่ว่าเรายังไม่บอกก่อนนะอุบไว้ก่อนเราจะเฉลยที่หลังนะคะจะเชิญพี่ยาไปด้วยนะคะพี่ยาจะไปไหม
ออสเตรเลียแถวไหนแถวไหน
อยากจะเชิญ พี่ยาไปเป็นเกียรติแล้วก็ไปเป็นกำลังใจ
ไม่รู้จะได้ไปเปล่า
เป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
ถ้าสามารถไปได้นะ ให้พี่เอกไปแทนได้ไหม
ใช่เพราะว่า
ส่งเครื่องบินเจ็ตมารับครับ
ให้พี่เอกไปแทนได้ไหม
ได้ค่ะได้เนาะจะให้พี่ยาไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนในซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะเพราะว่าทุกคนจะได้มีกำลังใจทำมาหากินที่นู่นทำงานจริงแต่ว่าได้เงินเยอะแต่ว่าทำงานหนักเหมือนกันไม่เหมือนพี่
นะ ทำงานเหนื่อย
ทำงานเหนื่อยกว่าจะได้เงินมาแต่ว่าค่าเงินมันก็มากกว่าจริงแต่ว่าพอเวลาเห็นเงินแล้วก็ชื่นใจเนาะสบายใจ
สบายใจ นะ
ทีนี้คนที่อยู่ประเทศออสเตรเลียซิดนีย์เมลเบิร์น ทุกรัฐเลยนะคะที่ออสเตรเลียนะคะสามารถ
ไปหาเขาเลย นะ
พี่ยาให้เป็นตัวแทนขายที่ออสเตรเลียแต่เพียงผู้เดียวนะพี่ยาเนาะเพราะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะนี่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ใช่ จ้ะ ตามไปซื้อเยอะๆนะ
คุณแม่ใช่ค่ะใช่เป็นกำลังใจค่ะใช่
มีเบอร์โทรไหมโทรติดไหม
มีเบอร์โทรให้ด้วยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าเพจนะคะให้
ได้
โอเคอ๋อหน้าเพจมี
ขึ้นในหน้าเพจให้ใช่ค่ะ
ไป
เนาะพี่ยาเนาะเชิญพี่ยาไปนะคะสัญญานะคะนี่
ขอบคุณมาก เนี่ยจำได้ไหมคนที่ถูกโกง100 ล้านน่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าขอบคุณเขานะคะที่เขาไปจากเราแล้วเราจะมีวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะที่เขาไปจากเราถ้าเกิดเขาไม่ไปจากเราเราก็คงไม่มีวันนี้ไม่มีแรงเดินต่อถึงเราจะล้มแต่เราไม่ลุกเราไม่ล้มนะคะเรายืนต่อแล้วเดินต่อเดินสู้ต่อจนมีวันนี้ได้ตอนนี้มีดูดีสาขาดูดีป้ายแดงมีประมาณหลายสาขาเกือบ10 สาขาแล้วค่ะตอนนี้ค่ะเนาะ
คนเราอย่ากลัวการล้มรู้ไหม
นี่ ใช่ค่ะต้องลุกนะคะ
ถ้าเรายืนขึ้นมาได้วันหนึ่งเราแข็งแรง
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะไม่ล้มอีกเลย
ใช่ต้องลุกให้เร็วนะคะ
ถามว่าพี่ยาเคยล้มไหมเคย
โอ้โหเหรอคะพี่ยา
แต่ว่าพี่ยาเคยล้มแค่ครั้งเดียว
โอ้โห
และไม่เคยล้มอีกเลย
พอลุกขึ้นมาแล้วก็ดูสิคะขนาด ลุกขึ้นมาได้ขนาดนี้ขอพึ่งบารมีพี่ญาหน่อยนะคะโอ้ยเป็นเพื่อนกันนะพี่ญาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวต่อไปนี้จะทุกคนนะคะนะไม่ว่า
จ้า ไปซื้อกับเขาเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ
ฝากร้านด้วยเลยฝากเลย
ฝากร้านดูดีป้ายแดงนะคะ สาขาแคปนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้แต่ยังไม่บอกนะคะ พี่น้องชาวไทยซิดนีย์เมลเบิร์นเนาะทุกที่ทุกรัฐเลยนะคะนะแต่ยังไม่บอก
ไปซื้อกับเขาได้เลย ไป
ว่าเปิดที่ไหน แต่ว่าน้ำพริกพี่ญาตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ไปรับได้
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะกำลังไปรับได้ที่หน้าร้านดูดีป้ายแดงนะคะ
จ้ะไป
สาขาแคปนะคะ แล้วสั่งทางออนไลน์นะออนไลน์แล้วก็มีเพจสั่งด้วยแล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยค่ะ สั่งได้ราคาก็ไม่แพงค่ะตอนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นค่ะ
บอกว่าไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพง7 เหรียญ 50แล้วค่ะตอนนี้
7 เหรียญ50มันกี่บาท
โอ้โหประมาณเกือบ200 บาทค่ะ
200 บาทก็ไม่แพงไม่แพง
ค่าเงินที่นู่นค่าเงินที่นู่น
ใช่ใช่แต่ชาโนที่โน่นนะคะ
ไม่แพงนะ
แต่ว่าถ้าเกิดหมดรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าค่าขนส่งมันแพงเนาะเราขอขึ้นเป็น9 เหรียญ 50นะคะ
จ้า
ต้องรีบซื้อกันนะคะ ตอนนี้ค่ะ
จ้า
ตอนนี้มันถึงแล้วค่ะน้ำพริกถึงทุกอย่างแล้วค่ะอยากได้น้ำพริก
จ้า
รสชาติไหนสั่งมาได้เราสามารถส่งไปให้คุณทานได้ ไม่ต้องกลับมาค่ะไม่ต้องกลับมาเสียค่าเครื่องบินตั้ง30,000กว่าไปกลับ35,000นะคะ
จ้า
ไปกลับไม่ต้องกลับมาค่ะ
ไปซื้อกับเขาเลยไม่ต้องมาไปซื้อกับเขา
ไม่ต้องมาค่ะแล้ว ใช่พี่ญายืนยันหน่อยเป็นดูดีป้ายแดง
ดูดีป้ายแดงไปซื้อกับเขาเลย
สา พี่
พี่มนพี่มนพี่มน
มนร้านดูดีป้ายแดงสาขาแคปเมลเบิร์นนะคะ
ได้
เราจะส่งไปทั่วทุกรัฐเลยพี่ญาแล้วพี่ญาจะไปดังที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ
ได้
และพี่ญาต้องไปด้วยนะคะ
ได้
ไปด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆพี่ๆนะคะ
ได้ ได้ไหมพี่เอก
จ้า
ไปพี่ตังไปถ่ายคลิปที่นู่นด้วย
ไปนะคะไปนะคะไปนะคะค่ะพี่ญาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอกอดหน่อยนะคะ
ไป
จะกลับแล้วนะคะ จะกลับออสเตรเลียแล้วเราก็เลยมาลาพี่ญานะคะ จะกลับออสเตรเลียแล้วก็เลยมาลาพี่ญาพี่ญาต้องตามร้านดูดีไปเป็นกำลังใจให้น้องๆพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า ขอบคุณมากค่ะพี่
พี่ญา
ครับพี่ญาขอบคุณครับ
ต้องไปนะเนี่ย
ไลฟ์สดนะพี่ญา